สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ
กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะในช่วงนี้ค่ะเราจะคุยกันถึงเรื่องของประโยชน์ที่ผู้ประกอบการจะได้รับนะคะในยุค digital economy แบบนี้นั่นเองค่ะซึ่งจะต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยการขยายตัวของ e-commerce นั้นนะคะถือได้ว่ามีการให้บริการที่รวดเร็วแล้วก็ฉับไวมากๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ทางไปรษณีย์ไทยเองจะต้องมีการปรับตัวอย่างไรบ้างคะเพื่อที่จะให้ควบคู่ไปกับการทำธุรกิจแบบ e-commerce ได้
ครับ ในธุรกิจ e-commerce เนี่ยส่วนใหญ่ผู้ประกอบการก็ดีหรือคนซื้อก็ดีเนี่ยนะครับเขาต้องการสั่งปุ๊บได้ปั๊บ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะทีนี้ตรงนี้เนี่ยเราเองเราก็มีการพัฒนาตัวบริการไปรษณีย์เนี่ยนะครับให้มีคุณภาพที่พึงพอใจกับผู้ใช้บริการเป็นระยะระยะมาอยู่แล้ว
อือฮึ อื
ซึ่งปัจจุบันอย่างบริการ
ม
อี เอ็ม เอส เราเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเป็นเมืองใหญ่ๆเนี่ยนะครับ แทบจะทุกที่เลยนะครับเราสามารถนำจ่ายได้ภายในหนึ่งวันคือส่งวันนี้พรุ่งนี้ถึง
อืม ค่ะ
นะฮะและโดยเฉพาะแหล่งใหญ่ที่เป็นแหล่งขาย e-commerce เนี่ยก็จะอยู่ในกทมพวกนี้ก็หนึ่งวันส่วนใหญ่ได้อยู่แล้ว
อือฮึ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ประชาชนหรือว่าผู้ประกอบการจะได้รับประโยชน์จากตรงนี้
อือฮึค่ะ
อันที่สองก็คือ เอ่อเราเองเนี่ยนะครับมีที่ทำการไปรษณีย์อยู่ทั่วประเทศ
อือฮึ
ที่เป็นของเราเองเนี่ย หนึ่งพันสามร้อย กว่าแห่ง
อืม
แล้วก็ยังมี ที่ทำการเขาเรียกว่าเป็นที่ทำการไปรษณีย์อนุญาตก็คือให้คนในพื้นที่เนี่ย
อืม
มารับดำเนินการไปรษณีย์ให้กับเราเพราะเนื่องจากว่าปริมาณงานเขาอาจจะยังไม่เยอะ
ค่ะ อะฮะ อือฮึ
นะครับเขาก็มารับดำเนินการเราก็จ่ายค่าตอบแทนให้เขา
ค่ะ
ก็ทำให้ชุมชนนั้นเนี่ย คนที่อยู่ในในพื้นที่นั้นน่ะที่รับประกอบการให้กับเราเนี่ยก็มีรายได้ไม่ต้องไปทำงานที่อื่น
อือฮึ อ
นะครับอันนี้ก็เป็นจุดจุดจุดแข็งของเราเพราะว่าที่ทำการไปรษณีย์อนุญาตเนี่ยปัจจุบันมีสามพันห้าร้อย
ืม ค่ะ
กว่าแห่ง
อ๋อก็คือเหมือนกับว่าไปเปิดเป็นลักษณะของไปรษณีย์ไทยแต่ว่าอยู่ในพื้นที่ที่
ครับ ในพื้นที่
ลึกเข้าไปในแต่ละตำบลแต่ละอำเภอใช่ไหมคะ
ครับในใช่ใช่ ครับเพราะฉะนั้น
อ๋อ
network เรามีตั้งประมาณ ห้าพัน แห่งอะฮะนะครับก็นับว่าครอบคลุมทั้งประเทศเลยนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์เพราะว่า
อืม ค่ะ
เอส เอ็ม อี หรือ โอ ท็อป เนี่ยส่วนใหญ่อยู่ในต่างจังหวัด
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเขาสามารถเข้าถึงบริการไปรษณีย์ได้ง่ายมาก
ค่ะ
นะครับในขณะที่ การจะเข้าถึงบริการในแหล่งอื่นๆเนี่ยทำได้ยาก
อือฮึ
นะฮะอาจจะได้สะดวกที่จะใช้บริการของคนอื่นได้แต่เฉพาะในเมืองหรือในกทมแต่ถ้าออกต่างจังหวัดไปแล้วเนี่ยก็มีไปรษณีย์อยู่เจ้าเดียวที่อยู่ใกล้ชิดคุณแล้วคุณเข้าถึงได้ตลอดเวลา
อืม ค่ะ อือฮึ อืม
นะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นแบบนี้แล้วนะคะในลักษณะของการแข่งขันของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เองเนี่ยในเรื่องของการการที่จะสร้างคุณภาพให้กับแบรนด์ตัวเองหรือว่าการสร้างแบรนด์นั้นเนี่ยเราจะได้เปรียบทางด้านไหนบ้างคะ
ครับ อืม ครับ ในในแง่ของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี หรือ ท็อป เนี่ยนะครับถ้าเขาจะขายสินค้าเนี่ยจุดสำคัญเนี่ย เขาจะต้องสร้างสินค้าของเขาเนี่ยนะครับให้มีคุณภาพ
อืม
นะครับ แล้วก็เวลาขายออกไปแล้วเนี่ยหรือโฆษณาออกไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันตรงตามนั้น
อะฮะ
ที่ผู้ซื้อไปแล้วเนี่ยนะฮะได้ซื้อไปแล้วเมื่อตรวจสอบกับสิ่งที่เขาโฆษณาหรือแนะนำแล้วเนี่ยปรากฏว่ามันเป็นไปตามนั้นจริง
อือฮึ อืมไม่โฆษณาเกินจริงอือฮึ
ครับไม่เกินโฆษณาเกินจริง แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือไปรษณีย์ไทยเราเองเนี่ยเราก็จะให้คำแนะนำสำหรับผู้ประกอบการพวกนี้ในการที่จะทำแพคเกจจิ้งนะครับในการที่หาช่องทางในการจำหน่าย
อือฮึ อืม ค่ะ อะฮะ
ก็ไม่ได้เฉพาะว่าจะต้องขายทาง e-Commerce นะครับที่ผ่านๆมาเนี่ยในสมัยก่อนเขาอาจจะลงขายในหนังสือพิมพ์
ค่ะ
ขายผ่านทางทีวี
อืม
แล้วก็มาส่งผ่านทางเราเราไปเก็บสตังค์เอามาให้กับผู้ประกอบการได้ด้วย
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็หลายๆแบรนด์หลายๆสินค้านะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อเอาไปวางขายที่ทำการไปรษณีย์ต่างๆเราพันกว่าแห่งนี้ได้ด้วย
อือฮึ อืม ค่ะก็คือเหมือนเข้ามาติดต่อกับทางไปรษณีย์ไทยได้เลยเหรอคะ
นะครับ ใช่ ครับได้เขาสามารถไปวางยกตัวอย่างอย่างกาแฟเนี่ยฮะมีหลายเจ้าที่มาเอาไปวางขายแรกๆเนี่ยเขาผลิตออกมาไม่เป็นที่รู้จักใครเลย
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
แต่พอเราขายให้ให้ปัจจุบันเนี่ยยอดขายเดือนหนึ่งสี่ห้าล้านบาท
โอ้โฮ
นะครับในมียกตัวอย่างที่เห็นชัดๆอย่างน้ำผึ้งเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อือฮึ
น้ำผึ้งที่เป็นขวดขวดเนี่ยลองทายที่ว่าเดือนนึงเขาขายได้เท่าไหร่ผ่านที่ทำการไปรษณีย์
เดือนหนึ่งเมื่อสักครู่นี้บอกว่าสี่ห้าล้านใช่ไหมคะอันนี้ก็คงไม่ต่ำกว่านี้แน่นอนเลย
ฮะ ฮะก็ประมาณ สองสาม ล้านบาท
โอ้ก็ถือว่าได้
นะครับ
ได้จำนวนที่เยอะอยู่เหมือนกันนะคะจากการที่ถ้าเกิดปกติเขาขายเองก็น่าจะได้จำนวนน้อยกว่านี้เนาะ
เจอแบบ ครับ อย่างยาดมเนี่ยมาฝากขายตามที่ทำการไปรษณีย์ต่างๆของเราเนี่ยเดือนหนึ่งขายได้เป็นล้านบาทยาดมอย่างเดียวนะฮะ
ค่ะ อือฮือ ค่ะ
แว่นตานี่แว่นตาที่แบบราคาที่จะซื้อหาได้เราหามาสองร้อยบาทนะฮะร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนี่ยยอดขายเดือนเดือนนึงเกือบสี่ล้าน
อืม ค่ะ โอ้โฮเรามีข้อจำกัดไหมคะว่าเรามีการคัดเลือกสินค้าที่จะเอามาวางขายอย่างไรบ้าง
เพราะนั้น เราก็จะให้คำแนะนำว่าของนี้มันเหมาะไหม
อืม อือฮึ
นะครับว่าจะมาขายตรงนี้ได้ไหมถ้าพูดถ้าเป็นสินค้าที่มีอายุน้อยสองสามวันเสียอันนี้ก็ไม่เหมาะเพราะว่ามันจะทำให้คุณภาพสินค้าไม่ได้ตามตามที่คนซื้อซื้อไปอาจจะของเน่าบูดคนเป็นของแห้งมากกว่านะครับ
อืม ค่ะ อา อืม ค่ะ อะฮะ อืมค่ะแล้วแบบนี้เนี่ยจากที่เมื่อก่อนนะคะในการทำธุรกิจหรือว่าการซื้อขายสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆเนี่ยมันอาจจะต้องมีการความยุ่งยากลำบากนิดหนึ่งจาก
ครับ
ผู้ผลิตไปยังผู้บริโภคเราจะมีการลดช่องว่างต่างๆเหล่านี้อย่างไรบ้างคะณปัจจุบันนี้
ในจุดที่ผู้ผลิตกับผู้บริโภคเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยสื่อดิจิทัลเนี่ย
ค่ะ
มันมันมันทั่วถึง
อือฮึ
นะครับเมืองไทยนี่ไปได้เร็ว
อืม
นะครับแล้วก็ผู้ผลิตเนี่ยนะครับก็สามารถที่ใช้สื่อตรงนี้นะครับ
ค่ะ
กระจายข่าวตัวเองออกไปไม่ว่าจะทำเองโดยการขายผ่านอินเทอร์เน็ต
อือฮึ ค่ะ
หรือขายผ่านผู้ประกอบการ Marketplace Marketplace คือหมายความว่าคนที่เขามีเว็บไซต์ขายสินค้า
อะฮะ
นะครับเราก็สามารถที่จะไปขายสินค้าผ่านช่องทางของเขาตรงนี้ได้
อืม ค่ะ เท่ากับว่าทำเองขายเองได้โดยที่อาศัยทางไปรษณีย์ไทยเป็นตัวกลางในการส่งสินค้าให้นั่นเองเนาะ
นะครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
ค่ะ ตรงนี้ก็ถือได้ว่าช่วยลดช่องว่างได้เยอะเลย ราคาสินค้าก็จะไม่สูงขึ้นด้วย
ครับ
ก็ถือเป็นอีกหนึ่งข้อนะคะที่เป็นประโยชน์เหมือนกัน และสำหรับปัจจุบันนี้ในเรื่องของการให้บริการและก็เทคโนโลยีล่ะคะ เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆที่เข้ามาอำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ของเรามีอะไรบ้างคะ
ครับ ตัวแรกเลยเนื่องจากว่าธุรกิจ e-commerce เนี่ยมันขายผ่านทางอินเทอร์เน็ตใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราเองเนี่ยเอ่อเมื่อผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นตัวผู้ผลิตสินค้า
อือฮึ
ผู้ที่ทำหน้าที่ Marketplace เป็นเป็นเป็นอินเทอร์เน็ตสำหรับขายสินค้า
ค่ะ
แล้วก็ผู้ซื้อสินค้า
อา
เอ่อผู้ผู้ที่เกี่ยวข้องพวกนี้เนี่ยจะใช้ระบบอินเทอร์เน็ต
ค่ะ
ในการซื้อ
อือฮึ
ในการขาย
อืม
ในการรับออเดอร์เพื่อส่งสินค้า
ค่ะ เรียกว่าทุกกระบวนการ
นะครับเขาก็ต้องใช้ระบบอินเทอร์เน็ตเราเองก็จำเป็นที่ต้องมีการพัฒนาระบบงานของเราเนี่ยครับเป็นระบบที่เอ่อเป็นระบบดิจิทัลเพื่อรองรับกับการดำเนินงานของเขา
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
นะครับแล้วก็ ระบบอินเทอร์เน็ตที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยมันจะต้องสามารถเชื่อมกับทาง ผู้ประกอบการที่อยู่ในวงจรตรงนี้ได้ทั้งสามส่วน
อืม อือฮึ
นะครับทั้งผู้ผลิตทั้ง Marketplace แล้วก็ทั้งผู้ซื้อได้ด้วย นะครับเพราะว่าการที่เราต้องสร้างตัวระบบ
ค่ะ
คอมพิวเตอร์หรือระบบอินเทอร์เน็ตตรงนี้ขึ้นมาขึ้นมาเนี่ยนะครับหรือปัจจุบันเขาอาจจะเรียกเป็นแอปเป็นอะไรต่างๆเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับ
อา
ถ้าเราสามารถสร้างแล้วเชื่อมต่างๆ
อือฮึ
เข้าหากันได้ทั้งหมดเนี่ยมันจะช่วยลดการทำงานที่ซ้ำซ้อนกันได้
อืมค่ะ
นะครับอย่างยกตัวอย่างว่าเวลาที่ผู้ซื้อเนี่ย พิมพ์รายการ นะครับสั่งซื้อสินค้าพิมพ์ชื่อที่อยู่ของตัวเองหมายเลขโทรศัพท์อะไรต่างๆนี้ลงไปเขาก็สามผู้ผู้ที่ขายสินค้าหรือผู้ที่ทำหน้าที่
ค่ะ อือฮึ
Marketplace เนี่ย
ค่ะ
ก็สามารถดึงข้อมูลอันนั้นเนี่ยมาทำเป็นใบนำส่ง
อื
มาทำเป็นการจ่าหน้าซองนะครับรวมทั้งเวลาที่มาฝากส่งกับเราเนี่ยก็โอนไอตัวจ่าหน้านั้นมาให้เราเราก็ไม่ต้องมานั่งเขียนอีก
ม ค่ะ อะฮะ อื
เพราะฉะนั้นในข้อมูลต่างๆเหล่านี้มันจะถูกต้องตรงกันหมดเพราะว่าเราไม่ได้มีการพิมพ์ใหม่เป็นการใช้ซ้ำๆอย่างเงี้ย
ม ค่ะ อ๋อ
แล้วก็พอเรารับฝากเนี่ยนะฮะก็ใช้ข้อมูลในการ จ่าหน้าตรงนี้สิ่งของที่ฝากส่งหมายเลขอะไรต่างๆเนี่ยเอาไปใช้ในขั้นตอนของการส่งต่อการนำจ่าย
ค่ะ อืม
มันจะทำให้งานนี้เร็วขึ้น
อือฮึ
นะลดการซ้ำซ้อนงานก็จะทำให้ค่าบริการมันถูกลง
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเป็นการลดไอ้กระบวนการในการทำงานให้มันสั้นง่ายขึ้น
อืม
ตรงนี้นะฮะ ตัวอินเทอร์เน็ตหรือตัว
ค่ะ
High Speed หรือตัว สี่จี อะไรต่างๆเหล่านี้มันเป็นตัวที่ช่วย
อือฮึ
ในการที่ผู้ประกอบการ เอส อี โอ Top ผู้ที่ทำหน้าที่ Marketplace หรือแม้กระทั่งผู้ซื้อเนี่ยเข้าถึงกันได้ง่าย
ค่ะ อือฮึ เหมือนมีการเชื่อมต่อกันทุกทิศทาง
เพราะสังเกตว่า ฮะเพราะสังเกตว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราทำอะไรสั่งซื้อต้องทำทางอินเทอร์เน็ตปัจจุบันบนมือถือก็สั่งได้แล้ว
ค่ะ อือฮึ
เนี่ย
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยมันก็จะง่ายและสะดวกในกันทุกๆฝ่าย
อืมอย่างเช่นตอนนี้ทางไปรษณีย์ไทยเองก็มีเป็นแอปพลิเคชันด้วยเหมือนกันอย่างแอปพลิเคชันของเรานี่คือทำอะไรได้บ้างคะบนแอปตัวนี้
นะครับ ครับผม แอปแอปของเราที่ทำเข้ามาเนี่ยนะเพื่อว่าให้ผู้ประกอบการเนี่ยอย่างคนที่จะส่งสินค้าเนี่ยนะปกติเนี่ย
ค่ะ
เราจะต้องมานั่งเขียนจ่าหน้าหรืออะไรต่างๆใช่ไหมฮะ
อือฮึ
เขาก็สามารถที่จะเอาข้อมูลที่ผู้ผู้ซื้อเนี่ยนะครับที่พิมพ์มาแล้วเนี่ย
ค่ะ
เอามาเอามาเหมือนกับก๊อปลงมาบนมาบนไอ้แพลตฟอร์มของแอปตัวนี้
อืม อือฮึ
แล้วก็ใส่หมายเลขซึ่งเราจะ gen ให้
ค่ะ
นะหมายหมายเลขที่จะฝากส่ง
เหมือนเป็นบาร์โคดน่ะเหรอคะอ๋อ
อ่าใช่หรือบาร์โค้ดหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ลงไปพอเขา gen เสร็จมันก็สามารถปริ้นออกมาเป็นเป็นอ่าสติกเกอร์เพื่อติดลงบนจ่าหน้า
ค่ะ
ซึ่งก็จะประกอบด้วยชื่อที่อยู่ผู้รับผู้ฝาก
ประหยัดเวลาไปได้ อืม
หมายเลขที่ฝากส่งอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ
ค่ะ
ก็ก็หมายความว่าพอทำอย่างนั้นปั๊บเนี่ยอันนี้ก็คือพร้อมส่งแหละ
อะฮะ
พร้อมส่งแหละ
เราก็นำไปที่ไปรษณีย์ไทยของเราแล้วก็
นะฮะ ครับไปที่ไปรษณีย์ไทย
ไม่ต้องไปกรอกข้อมูลอะไรอีกอืม
ก็จะง่าย ครับไม่ต้องกรอกข้อมูลก็สามารถที่จะสแกนปั๊บก็รับฝากได้เลย
ค่ะ อือฮึ
อย่างเงี้ยก็จะง่ายด้วยกันหลายๆอย่าง
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวตอนท้ายๆผมก็จะบอกให้ว่า ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเขาจะสะดวกกว่านั้นอีก นะครับเดี๋ยวผมจะ
อืม อันนี้ต้องอุบไว้ก่อนใช่ไหมคะเดี๋ยวเราไปบอกกันช่วงท้ายเนาะ
ครับอุบไปก่อนจะบอกว่าในยุคหน้าตั้งแต่ปีหน้าขึ้นไปเนี่ยเราก็มีแผนที่จะพัฒนาระบบการที่ผู้ใช้บริการจะเข้าถึงบริการไปรษณีย์เนี่ย
ค่ะ อือฮึ อืม
โดยไม่จำเป็นต้องไปที่ไปที่ไปรษณีย์ก็ได้
โอ้โฮนี่
นะครับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวตอนท้ายจะบอกถึง
นะคะ เดี๋ยวเราไปคุยรายละเอียดกันต่อแต่ว่าที่คุณสัญญาหยิบมากล่องตัวนี้หน้าตาจะค่อนข้างไม่เหมือนกับกล่องไปรษณีย์ทั่วๆไปที่เราเห็นสีขาวแดงตัวนี้มีความพิเศษยังไงอะคะ
ครับผม ครับ ครับตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นเรียกว่าเป็นกล่องพร้อมส่ง
อืม
ก็หมายความว่ากล่องนี้เนี่ย อ่ามันจะเป็นคิดราคาค่ากล่องซึ่งก็ถูกนะฮะแล้วก็ค่าฝากส่ง
ค่ะ อะฮะ
พร้อมเลย
คือถ้าเกิดเทียบกับกล่องไปรษณีย์ทั่วไปที่เป็นสีขาวแดงที่เราเห็นกันปกติราคานี่คือจะถูกกว่าหรือแพงกว่าอย่างไรคะ
ครับ อันนี้จะถูกกว่าจะถูกกว่านะฮะเพราะว่ามันคิดแบบ
อ๋อ ค่ะ
พร้อมเลย
อือฮึ
เพราะว่าจะช่วยลดขั้นตอนการทำงานบางส่วนของเราลงไป
อืม
นะฮะใครก็ตามที่ต้องการใช้ตัวตัวบริการนี้เนี่ยก็สามารถซื้อกล่องนี้ซึ่งจะเป็นค่ากล่อง
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
แล้วก็ค่าฝากส่งรวมไปด้วย
อืม
ในลักษณะเหมาจ่ายแล้วก็จะบอกไว้ว่ากล่องเนี่ย ใช้น้ำบรรจุได้น้ำหนักไม่เกินเท่าไหร่นะครับอย่างเช่นอันเนี้ยจะบอกว่าน้ำหนักไม่เกินหนึ่งกิโลกรัม
อ๋อ ค่ะ
ถ้าคุณส่งไม่เกินหนึ่งกิโลกรัมเนี่ย
อือฮึ
ถ้าเป็นการส่งปกติมันก็จะคิดว่าร้อยกรัมสองร้อยห้าสิบกรัมอะไรเงี้ยเป็นเป็น step step ไปแต่อันนี้ไม่เป็นกล่องเหมา
ค่ะอือฮึ อ๋อ โอ้โฮ
อ่านะฮะคุณจะได้ประโยชน์เนี่ยอัตราค่าส่งจะถูกลงทันทีเลย
ค่ะ อือฮึก็คือคิดราคาตามกล่องไปเลยแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วแบบนี้ถ้าเกิดว่าอยากได้กล่องแบบนี้ในการส่งสินค้าเราสามารถไปติดต่อได้ที่ไหนคะหรือว่าก็
ครับผม ครับ ตอนนี้
มีขายทั่วไป
สามารถซื้อได้ที่การไปรษณีย์ที่เป็นที่การขนาดใหญ่ของเรา
อือฮึ
สี่สิบเจ็ดแห่งในกทมแต่ในอนาคตข้างหน้าถ้าประชาชนนิยมใช้เราก็ขยายไปจำหน่ายทุกทั่วประเทศ
ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ อือฮึ
พันกว่าแห่งเราจะจำหน่ายแบบนี้หมด
อ
นะฮะ
ืม
ทีนี้กล่องตัวนี้มันจะต้องใช้พร้อมกับแอปพลิเคชันพร้อมส่งเหมือนกันอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าสามารถปริ้น
อือฮึ อืม อือฮึ
เป็นเป็นสติ๊กเกอร์ติดลงมาตรงนี้ได้เลย
ค่ะ
นะครับตรงนี้
โอ้ดีจังเลยนะคะอันนี้ก็ช่วยลดขั้นตอนไปได้แล้วก็ประหยัดด้วยในเรื่องของค่าขนส่ง
ครับประหยัดประหยัดครับ
แบบนี้เนี่ยเรารู้ถึงเขาเรียกว่าเป็นอุปกรณ์นะคะในการที่ช่วย
ครับ
ในการขนส่งสินค้าของเราแล้วคราวนี้จะถามถึงจุดกระจายสินค้าบ้างเราได้มีการ
อืม
ทำจุดกระจายสินค้าของเราให้มีปริมาณเพียงพอต่อการนำส่งสินค้าให้ได้ระยะเวลาที่รวดเร็วอย่างไรบ้างคะณตอนนี้
ครับ ปัจจุบันเนี่ยเรามีศูนย์ไปรษณีย์ที่เป็นที่รวบรวมใหญ่นะฮะของการรับฝากแล้วเดี๋ยวเอาไปรวมเพราะว่าเนื่องจากเรารับผิดชอบครอบคลุมทั้งประเทศเนี่ยเรามีศูนย์ไปรษณีย์ที่เป็น
ค่ะ อือฮึ อืม
center รวมอยู่สิบแปด
อือฮึ
แห่ง
อืม
นะครับแล้วก็มีที่ทำการไปรษณีย์อยู่ หนึ่งพันสามร้อย แห่ง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ยังมีที่ทำการที่ว่าไปรษณีย์อนุญาตเนี่ยนะครับอีก สามพัน กว่าแห่ง
อะฮะ
นะก็ถือว่าเยอะมาก
ค่ะ
นะคือเรียกได้ว่าเราเข้าได้ถึงบ้านทุกบ้าน
อืม
ในประเทศไทยซึ่งมีอยู่ประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด ล้านครัวเรือน
ค่ะอือฮึ
นะครับเพราะว่าถ้าท่านจำได้เนี่ยตอนที่ก่อนจะมีการเลือกตั้งทุกครั้งนะครับเขาจะมีส่งเอกสารแจ้งผู้มีสิทธิ์ลงไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้งเนี่ยก็มีไปรษณีย์อยู่เจ้าเดียวที่ทำได้ก็คือเอาไปจ่ายได้ทุกบ้าน
ค่ะ อือฮึ อืม ค่ะ
นะครับ
อือฮึค่ะ
ตรงนี้แสดงว่าเราเข้าถึงได้ทั้งหมดจริงๆ
อืมซึ่งตอนนี้นะคะต้องบอกเลยว่ามีคู่แข่งทางเรื่องของการขนส่งค่อนข้างเยอะซึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทางไปรษณีย์ไทยเองนะคะจะมีจุดแข็งอย่างไรกันบ้างค่ะช่วงนี้ไปพักกันสักครู่ค่ะ
นะฮะ ครับ ครับ นี่ถามว่าจุดแข็งเนี่ยบริษัทไปรษณีย์ไทยเนี่ยมีจุดแข็งอะไรอันแรกเลยเนี่ยเรามีทีมการไปรษณีย์ครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศ
อืม อือฮึ
นะครับไม่มีใครมี network ใหญ่เท่าเราเพราะฉะนั้นน่ะไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนท่านสามารถใช้บริการนะครับอาจจะเป็นบอกว่าเป็น
ค่ะ
Logistics ของประเทศก็ได้นะครับท่านสามารถเข้าถึงบริการนี้ได้ทั้งหมด
ค่ะ อือฮึ
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ